อันนี้มาตัดอลูมิเนียมให้ลูกค้าครับ อันนี้ลูกค้าเหมายกเส้นนะครับสามเส้นครับหกสิบรูสามสิบครับ ให้ตัดแปดสิบเอ็ดมิลนะครับ
ความจำดีว่ะ
นู่นครับอันนู้น กองอยู่ยังไม่ตัด มันมีให้เลือกเยอะนะครับ จริงๆเขาห้ามขีดอย่างนั้น เดี๋ยวปากวันเนียมมันจะเสีย
ทำไม
อย่างนี้ อันนี้เป็นแรงงานพม่าใหม่ครับ อาจจะทำงานช้าๆไม่เข้าใจภาษาไทยนิดนึง
เดี๋ยวต่อยเลย หน้าออกจากลูกครึ่ง
ครึ่งผีครึ่งคน
นี่เดี๋ยวทุบซะนี่ เอามาดันมา
เอาอะไรมาเหรอ
ดัน
พนักงานใหม่ครับ เบอร์เบอร์บ้าบ้าเงี้ย
เร็วๆดิ เร็วๆเดี๋ยวลูกค้ารอนาน
โอ้นี่ก็สั่งก็รอได้
เอายัง กดแล้วนะ
อ่า เข้ากันเปล่าลองว่าได้
เอ๊ะ
ของเรามีให้เลือกเยอะนะมาดูครับ มี
ที่กองนี่อะไรเนี่ย
ที่กองอยู่ก็อลูมิเนียมไง
เราไม่พูดให้จบบอกที่กองแล้วก็หายไปเลย
นี่ครับมีแบบว่าตั้งแต่ จิ๋วๆเลยอะเส้นเล็กๆเลยนี่แค่นี้เส้นเล็กมีประมาณเจ็ดเอ้ยอะไรวะเออน่าจะเจ็ดมิลมั้งเจ็ดมิลหรือสี่มิลนี่แหละ และใหญ่สุดก็ร้อย เจ็ดสิบเจ็ดมิลครับแล้วก็มีรูมีหลายขนาดครับแผ่นก็พอมีครับ อันนี้เป็นแผ่น อันนี้พวก
เนี่ย
กล่องอาร์มอันนั้นกล่องอาร์ม
เนี่ย
เอาไปทำอาร์มอ่าอันนั้นพวกกล่องอาร์มพวกใส่ใน อาร์มรถอะไรอย่างงี้ สั่งได้ครับมีแบบมีหลายแบบ มีทั้งราคาปลีกราคาส่งครับ แล้วตัดให้มีขั้นต่ำครับจะสิบมิลอะไรนี้ก็ส่งครับเนี่ยขนาดนี้ผมก็ส่งนะถ้าสั่งตัดผมก็ส่งเนี่ยแค่นี้ก็ส่งส่งหมดเลย
นี่
อยากได้ขนาดไหนครับลองทักมาได้ครับมีสายแบบหลายขนาดให้เลือกครับ
อันนี้ส่งเหรอ
ส่งจ้ะเนี่ยส่งหมดแหละเดี๋ยวจะส่งเองไปด้วยเนี่ย อ่ะเอาไปเก็บไว้ตรงไหน
เอาจากตรงนี้
อ๋อนี่หน้าร้าน อ๋อนี่หน้าร้านอันนี้งานหน้าร้าน อันนี้ลูกค้ามาหน้าร้านครับ หน้าร้านก็ขายครับหลังร้านก็ขายครับ
กลางร้านนะ
ฮะ
กลางร้านนะ
หลังร้านขายอยากได้พี่เนียมครับเชิญด้านหน้าครับแต่อยากต่อยกับลูกค้าเชิญด้านหลังครับ
พ่อนักเลง เอา
นะหมอต้องคุยอะหมอต้องคุยอะพนักงานใหม่อะ
เอาก็คุยกับพี่อะไรจะคุยกับใครเรา เร็วๆเดี๋ยวมันเสร็จตั้งสามเส้นแน่
กะ กะวัดดินี่หลาหมอต้องพูด เป็นป่ะอ่ะเป็นป่ะ
เป็นไร
อ่ะลองขยับไปเลย หมุนก็ผิดทางอะ
เอ๊ะใจเย็นๆสิ
มีลองเขาด้วยว่าวันไหนอะไรหมุนออกอะไรหมุนเข้า <laughs> จำไม่ได้
โอ้คิด โอ้โหลิ้นสอแล้ว เอ้ย นานๆทีจะเห็นทำงานนะปกติไปทำแล้ว โดนแล้ว อีฝนว่าให้ตัดเพื่อ อืม